วันนี้ คุณดื่มกาแฟ วันละกี่แก้วครับ ผมคงไม่ถามว่าคุณดื่มกาแฟแล้วหรือยัง เพราะเชื่อว่า คน หลายคน ติดกาแฟ ผมเป็นอีกหนึ่งคนครับที่เรียกว่าเป็น Coffee Addict นะติดกาแฟ ยังจำบรรยากาศได้นะครับว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยผมเป็นคนต่างจังหวัดนะ เป็นชุมชนคนจีนคนไทย มีคุณตาคุณ ลุงอาแปะอาเจกอากง นั่งในร้านกาแฟ สั่งกาแฟคนละแก้วนั่งแต่เช้ายันค่ำ คุยกันเรื่องทำมาหากินเรื่องลูกหลานเรื่องการบ้านการเมืองเนี่ยนะแล้วถ้าเป็นคนจีนเขาก็คุยกันเรื่อง ชีวิตคนจีนในเมืองไทยเนี่ยนะการส่งเงินให้กับญาติที่เมืองจีนอะไรเนี่ย ก็เป็นบรรยากาศที่ผมคุ้นเคย ผมก็เป็นคนที่ติดกาแฟ ติดมากด้วย <laughs> นะครับ พูดถึงกาแฟเปลี่ยนไปมากนะ จากสภากาแฟ แล้วก็คนทำงานกินอะไรเงี้ยนะ ราคาแก้วละไม่กี่บาท ตอนนี้กลายเป็น กาแฟ ที่หาได้ง่าย แล้วก็ เป็นกาแฟที่เรียกว่าไม่ใช่เข้าไปนั่งกินกาแฟอย่างเดียวหรอกครับ เป็นที่ทำงาน เป็นที่พบปะเพื่อนฝูง เป็นที่นัดคุยกัน เป็นที่ นั่ง เสพอรรถรสในชีวิตนะ เป็นที่ นั่งเพลินๆไม่มีงานทำ <laughs> หรือหนีงานก็นั่งอยู่ร้านกาแฟ นั่นมันบ่งบอกถึงรสนิยมนะฮะ แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงของสังคม ร้านกาแฟในตอนนี้เกิดขึ้นเยอะฮะมีแล้วเกิดขึ้นก็ดับไปก็มีแต่ว่ามันเยอะจริงๆก็ราคาแต่แก้วละ10 บาท20 บาทตอนนี้ก็ราคาเป็นหลักร้อยหลักก็เฉียดพันมีผมไม่แน่ใจก็แพงอยู่นะครับ ทุกคนทุกแห่งทุกที่ทุกทางมีร้านกาแฟ แล้วก็ กาแฟ ที่เปิดตอนนี้กลายเป็นที่ทำงานของคนรุ่นใหม่เยอะเหมือนกันนะบางคนยิ่งฟรีแลนซ์เนี่ยนะหรือคนตั้งบริษัทเล็กๆก็เอาร้านกาแฟไปที่ประชุมที่นั่งทำงานกัน อันก็เป็นค่านิยมที่ดีด้วยที่เป็นที่นิยมด้วยครับ ทีนี้เราก็เห็นว่าร้านกาแฟพัฒนาขึ้นเป็นดอกเห็ดเลยนะเยอะมากร้านไหนที่แพงๆเนี่ยคนก็ยังเยอะคนยังแน่นเลยนะ บางทีไม่มีที่จะนั่งอ่ะก็ต้องขยายร้านเอาตรงๆอ่ะร้านใหญ่ๆที่เห็นอยู่ เราไม่ได้โฆษณานะร้าน Starbucks เนี่ยนะโอ้โหคน แน่น เปิด24ชั่วโมง ตอนหลังก็มีถ้าแบรนด์ไทยอย่าง Amazon นะของไทยก็เปิดมาเยอะนะก็อันนั้นก็ราคาถูกหน่อยแต่ว่า กลุ่มลูกค้าก็กว้างหน่อยก็กำไรมหาศาล ก็เป็นที่นิยมนะครับ มีคนบอกว่าร้านกาแฟมากกว่าร้านข้าวแกงอีก ก็เป็นเรื่องจริงนะ แต่เศรษฐกิจที่ดูเหมือนจะดี แล้วก็ดูร้านกาแฟก็เปิดขึ้นมากมาย คนรุ่นใหม่ก็มาเปิดร้านกาแฟ คนที่อยากจะมีอาชีพอิสระก็มาเปิดร้านกาแฟ คนที่อยากจะใช้ชีวิตwork life and balance ก็มาทำร้านกาแฟ แล้วตอนหลังก็มีคุณลุงคุณป้าผู้หลักผู้ใหญ่ก็มาเปิดร้านกาแฟเป็นแฟชั่นนะผู้เกษียณมาเปิดร้านกาแฟ ก็ดูเหมือนดีนะฮะผมคิดว่าดี เพราะว่าดูเศรษฐกิจดี แน่นไปเกือบทุกร้านนะแล้วก็มีแบรนด์ในไทยเกิดขึ้นเยอะแยะ แต่ว่าเอาเข้าจริงนี่ ก็ไปคุยกับคนทำร้านกาแฟ ก็บอกว่าไม่ดีครับพี่ที่เห็นดีๆไหมบางร้านที่ปิดไปก็เยอะ และที่กำลังจะปิดก็ไม่น้อยนะครับ แล้วก็ผมก็ไปนอกจากไปคุยวันนี้ก็เห็นคนที่อยู่ในวงการนะฮะก็บอกว่ามันเป็นขาลงจริงๆนะมันไม่ใช่ขาขึ้นของกาแฟนะฮะคุณกรณ์สงวนแก้วจากสมาคมกาแฟพิเศษไทย ก็บอกว่าปีร้านกาแฟเนี่ย มันกระทบจริงๆอ่ะพอเศรษฐกิจมันไม่ดี คนที่แบบนิยมกินกาแฟก็จริงนะ เคยกินกาแฟหลักร้อยขึ้นไป ก็ต้องมาสั่งกาแฟหลักต่ำกว่าร้อยหลักต่ำกว่าร้อยเขามีตัวเลขนะครับว่าร้านกาแฟที่มีราคาขายต่ำร้อยบางร้านนี่โตขึ้น 60% บางร้านเนี่ยทะลุ 100% ก็มีนะครับเหตุผลง่ายๆนะครับเศรษฐกิจไม่ดี คนก็ต้องกินราคาถูกหน่อยไอ้กาแฟที่แบบราคาร้อยขึ้นไปก็แทนที่จะกินทุกวันหรือ2 วันครั้งก็ต้องกินในโอกาสพิเศษอาทิตย์ละครั้งหรือฉลองจะไปกินกัน ซึ่งเขาอยู่ในสมาคมก็บอกเป็นตัวเลขที่เขาเก็บมาแล้วก็คุยกับแอปพลิเคชัน Grab อ่ะเขาส่งคนนี้เขาจะเห็นว่ามันตกลงจริงๆนะครับ แต่ว่าทำไมเห็นคนเยอะก็บอกไอ้ที่เห็นน่ะพวกที่กินหลักร้อยแพงๆนี่นั่งนาน ก็ดูมันแน่นตลอด แต่ที่ปิดทยอยปิดเราจะไม่ค่อยเห็นไงสาเหตุอันหนึ่งนอกจากเศรษฐกิจแย่แล้วเนี่ยครับ ราคาเมล็ดกาแฟมันแพงขึ้น แพงถึง 74% จากเวลาเดียวกัน เวลานี้ของปีที่แล้วเนี่ยเมล็ดกาแฟมันถีบตัวสูงขึ้น 74% แล้วก็ผู้ผลิตกาแฟรายใหญ่อย่างบราซิลเนี่ยฮะหรือเวียดนามเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณแล้วนะครับว่า ทำกาแฟได้น้อยลง เพราะว่า โลกมันร้อนมากขึ้นสภาพอากาศเปลี่ยน กาแฟก็ผลิตได้น้อย พอน้อยเนี่ย ราคาก็ถีบตัวสูงขึ้นเป็นธรรมดา นะฮะเศรษฐกิจในประเทศแย่ โลกร้อนปลูกกาแฟน้อยลงบราซิลก็ ทำได้น้อยเวียดนามก็ทำได้น้อยลงราคาก็สูงขึ้น ขณะเดียวกัน สำหรับไทยเจอกำแพงภาษีนะครับ คือ เมื่อเราสั่งกาแฟมากิโลละ100 บาท ก็บวกภาษี บวกค่าแวต บวกค่าขนส่ง ก็ ต้นทุน100มาถึงไทยก็เป็น200พอ200ก็ต้องบวก กำไรผัก ค่าใช้จ่ายที่เพิ่มให้กับลูกค้า อันของก็จะแพงขึ้น อันเราจะเห็นแนวโน้มอย่างนี้แหละครับว่า คนกินกาแฟต่ำกว่า100เยอะขึ้น กิน น้อยลงในความถี่ และ ร้านค้าก็ทยอยปิดตัวลง ที่เห็นว่าเปิดกันเยอะแยะร้านเล็กๆน้อยๆร้านขนาด SME อะไรเงี้ยนะ ก็ตั้งอยู่ต่อไปก็เยอะ แต่ที่ตั้งอยู่ได้ก็มี นะฮะ อันคือสภาพเศรษฐกิจมีผลต่อ รสนิยมและการดื่มกาแฟอย่างแน่นอนนะครับ แต่มีคำถามเหมือนกันนะฮะ ผมก็เชื่อว่ากาแฟมีผลกระทบ กับผู้ดื่ม รายได้เป็นตัวกำหนดนะปีนี้ หลายคนตกงาน หลายคนหางานใหม่ หลายคน ถูกหักค่าใช้จ่าย กาแฟ อาจจะเป็นสิ่ง เสพติดสำหรับคนบางคนอย่างผมด้วยแต่ถึงที่สุดแล้วก็ต้องจำเป็นต้องลดและ งดถ้าจำเป็น แต่ผมว่ามีอาชีพเดียวที่ไม่กระทบนะ คืออาชีพ นักการเมืองฮะเขาดื่มกาแฟได้ตลอดเพราะว่า เขามี เงินเดือน มีสวัสดิการที่แน่นอนมั่นคง แล้วกาแฟก็เป็นที่ สังสรรค์พบปะแลกเปลี่ยนพูดคุย นะ แล้วบางเรื่องที่คุยไม่ได้ในสภาก็คุยไม่ได้ในสภาก็คุยในโต๊ะกาแฟนี่แหละ อันผมคิดว่า ราคากาแฟไม่ว่าจะขึ้นจะลงไม่กระทบต่อคนทำงานด้านการเมือง และที่ สำคัญ ที่ผ่านมา มียุคหนึ่งนะครับ พรรคการเมืองชอบเปิดร้านกาแฟ มีร้านกาแฟของพรรคประชาธิปัตย์ มีร้านกาแฟของพรรคชาติพัฒนา มีหลายพรรคอะฮะ ยุคเก่าๆก็เปิดแล้วก็ตอนหลังก็ หายไปแต่ตอนหลัง ก็มีมากกว่าร้านกาแฟใช่ไหม เช่น คือเป็นร้านเครื่องดื่มนะอย่างพรรคก้าวไกลนะสมัยก่อนยุบใช่ไหมฮะมีร้านกาแฟของพรรคเพื่อไทยก็มีนะ ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังขายกันเฉพาะคนที่ไปที่พรรคหรือเปล่าเพื่อไทยก็ไม่แน่ใจว่ามีไหมเพราะว่า ตอนนี้เขาย้ายที่ทำงานพรรคใหม่ใช่ไหมครับ ก็เอาเป็นว่า กาแฟ ใครที่ติด ก็ดูแลสุขภาพด้วย ใครที่คิดว่ามันแพงขึ้นก็เอาละ ดื่มให้น้อยลง หรือหาที่ราคาถูกและคุณภาพดีขึ้น มีนะครับ ส่วนคนที่ ไม่กระทบ มีบางกลุ่มนะครับเพราะว่าทางสมาคมเขาบอกว่า บางคนก็ยัง อยากลองกาแฟหรือชิมกาแฟแบบยิ่งแพงยิ่งดีนะ แก้วละ300 400หรือเฉียดพันเขาก็ยอมจ่ายนะ ยิ่งตอนนี้มี กาแฟ ที่กำลังฮิตอะนะฮะ เขาก็ยอมจ่ายนะเพื่อความสุขและความรื่นรม ผมก็เพิ่งรู้จักเขาบอกมี ช็อกโกแลตดูไบตามกระแส หรือ กาแฟ รสแปลกๆอะแก้วละ500เขาก็จ่าย อ่ะก็มีความสุขก็จ่ายไปอย่าให้ใครเดือดร้อนนะครับแต่ว่าถ้าใคร ติดกาแฟจนเป็นนิจจิตวิสัย ก็ผมว่า หาทางออกได้นะครับ ติดกาแฟ ก็ดูแลสุขภาพและดูแลกระเป๋าตังค์ด้วยพบกับ Wisuth Talk ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ